สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวกองละครกันนะคะ วันนี้กองถ่ายนะตั้งแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ มาถึงนะคะก็มานั่งแต่งหน้าทำผมแบบนี้นะคะ และที่เจี๊ยบขาดไม่ได้ที่ต้องพกมากองตลอดเลยนะคะ นั่นก็คือคอลลี่เจคอลลาเจนของเรานี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะทำงานหนักเจี๊ยบก็จะดื่มวันละสองซองเลยนะคะ ก็จะดื่มแล้วก็จิบทั้งวันเลยค่ะ เพราะว่าคอลลี่เจคอลลาเจนของเราเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนะคะ ป้องกันไข้หวัดค่ะ ที่สำคัญเนี่ยดื่มง่ายนะคะ รสชาติจะสดชื่นค่ะ ไม่มีกลิ่นคาว น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ดื่มแล้วไม่อ้วนค่ะ ดูดซึมเร็ว ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เรียบเนียน เวลาแต่งหน้าแล้วผิวไม่เป็นขุยนะคะ รับรองว่าผิวปังผมปังแน่นอนนี่ค่ะ แต่งหน้าก็จิบนะคะ ทำผมก็จิบนะคะ จิบตลอด จิบทั้งวันค่ะ เพื่อผิวที่ดีของเรานะคะ ที่สำคัญตอนนี้คอลลี่เจคอลลาเจนของเรานะคะ เป็นที่นิยมของคนในกองมากค่ะ ทุกคนชอบรสชาตินะคะ แล้วก็ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ นี่ค่ะชอบมากๆเลยนะคะ เจ๊ก็จะพกติดมาเผื่อทุกๆคนตลอดเลยค่ะ ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วต้องกลับบ้านก่อนนะคะ